เอาพวงใหญ่ๆเลย
หมากมันใหญ่กับพวกนี้มันต้อง
โอ้ยคิดฮอดเกาหลีเลย เกาหลีก็จั่งซี้ล่ะ ดูดิ อู้ยางดก เฮ้ยตอนเฮามารอบเมื่อกี้คือบ่เห็นสวนนี่ฮึ เห็นอยู่เหรอ
มันจะได้ออกมา
อ๋อ
พอแล้ว
เอ้ย
กินว่าหมดแล้ว
เอาไปฝากเพิ่นก็ได้ตัว ที่ขากลับเฮาแวะอีกบ่ ผู้ขากลับบ่ได้ขากลับก็จะค่ำก่อน
เบี้ยมันก็ได้เด้
มีขายเหรอ
เขาปักซ้ำอยู่
อยู่ไส
อยู่ข้างหน้า
อ้าวเหรอ ซื้อไปดิ มันเขาเจ้าปลูกได้แสดงว่าบ้านเฮาก็ต้องปลูกได้ไม่เกี่ยวกันบ่วะ
ปลูกได้หมดแล้วมันปลูกง่ายกว่าทุเรียนอีกเลย
เหรอ ได้เก็บมา เอาไปฝาก นี่แจ่มเก็บไปไปฝากยาย โอ้ยสะอ่อน ซิมได้บ่ มันจะมียาบ่วะ อืม ยายต้องหาห้ามเนี่ยสวนองุ่นอันนี้อยู่ไสนี่หนองบัวหนองบัวนี่เป็นเขตจังหวัดหยังนี่อ๋อหนองบัวลำภูเหรอ สวนองุ่นเก็บเอง ดกแฮงอ่ะ คุณแม่ก็จะหน้าดำๆนิดนึง เพิ่นบอกว่ากินได้ว่าซั่น เพิ่นบอกว่ากินได้เลย คือฮอดเกาหลีเลยนะเมืองไทยมีสวนสตอแบบนี้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวไปหาซื้อเบี้ยอันไปปลูกเฮียนน้ำหอม ดู เอาตะแกรงมาตัดดิเล็ก
ช่อเล็กๆสองช่อจะได้พอดีแถม
เอามาตะแกรงมาตัดเล็ก สวย กิโล
5 กิโล 6 กิโลนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องแถมโลอยู่แล้ว เผื่อไว้ให้ต้องให้อยู่
หนูต้องไปจ่ายตังค์ข้างหน้าใช่ไหมคะ
เขาจะใส่
ไปค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะ
ข้างหลังเหรอ
เออ